สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ ที่ท่านเห็นไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัว title เนี่ยเป็นภาพวิดีโอนะครับที่ AI สร้างขึ้นมานะครับ ล็อกเข็มขัด กับที่แน่นๆนะครับ ตอนนี้ เทคโนโลยีนะครับก้าวไปรวดเร็วมาก โดยเฉพาะปี 2024 นี้คือการ implement จริง ๆ แล้วนะครับ 2023 ยังค่อยทยอยออกมาปล่อยออกมาเป็นช็อตๆนะครับ แต่ตอนนี้เป็นการใช้งานจริง ๆ แล้วครับ และเดี๋ยวโค้ชจะให้เห็นภาพนะครับว่าแล้วเราจะปรับตัวยังไงนะครับ skill ทักษะเดิมเมื่ออดีตนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ แล้ว AI กำลังจะเข้ามาแทนที่จะมาแย่งงานท่านหลายจุดเลยนะครับ หากคนที่ทำวิดีโอได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็น AI คำถามก็คือแล้วคนที่ ตัดต่อภาพยนตร์หรือทำภาพยนตร์ขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงจะปรับตัวยังไง แล้วลักษณะการสร้างเป็นระบบตัว sales process นะครับในระบบออนไลน์นะครับจะปรับตัวยังไง AI เข้ามาแทนที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทักษะในการที่จะหาเงินมิติใหม่นะครับ และก็แบบเดิมๆ เป็นเทคโนโลยีเดิมๆ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วหากเราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยังอยู่เฉยๆนะครับ มันจะส่งผลกระทบนะครับกับเม็ดเงินในกระเป๋าของท่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยเทคโนโลยีมันจะคัดคนนะครับ หากคนไหนที่ยังไม่ปรับตัว ไม่เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ แน่นอนครับ มันจะจัดไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับ และคนกลุ่มนี้จะมีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียว นะครับ และคนที่ พัฒนาทักษะนะครับ ขึ้นมาใหม่ กลุ่มนี้จะสามารถสร้างเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเลยในการเปลี่ยนรอยต่อของยุคในช่วงอายุของเราตอนนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวโค้ชจะให้ดูรายละเอียดนะครับ ลึกเข้าไปอีกนะครับ ว่าระบบ sales process ระบบวิดีโอนะครับ มันจะขับเคลื่อนเปลี่ยนไปยังไง และทำให้เราสร้างเม็ดเงินผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่กด subscribe นะครับ กด subscribe ติดตามนะครับช่องนี้เป็นการนำเทคโนโลยีตัวระดับโลกนะครับ ล่าสุดที่กำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับ ให้ทำเงินออนไลน์ได้ และให้ท่านยกศักยภาพ skill ทักษะของท่านไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า กระบวนการทั้งหมดนะครับมันจะขับเคลื่อนยังไงนะครับแล้ว AI จะมีบทบาทมากขนาดไหนในโลกยุคต่อไปนะครับ เอาละครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือการใช้คำสั่งพร้อมเข้าไปนะครับ เป็นหากแปลเป็นไทยแล้วนะครับคำสั่งที่ใส่เข้าไปก็คือผู้หญิงมีสไตล์คนหนึ่งเดินตามถนนในโตเกียว ที่เต็มไปด้วยแสงไฟนีออนอันอบอุ่นนะครับ ป้ายเมืองเคลื่อนไหวได้นะครับเธอสวมแจ็คเก็ตหนังสีดำนะครับนี่คือการให้รายละเอียดกับ AI นะครับชุดเดรสยาวสีแดงรองเท้าบูทสีดำและถือกระเป๋าเงิน สีดำ เธอสวมแว่นกันแดดและทาลิปสติกสีแดง เธอเดินอย่างมั่นใจ และไม่เป็นทางการถนนชี้ชื้นนะครับและมีแสงสะท้อนทำให้เกิดเอฟเฟกต์กระจกจากแสงไฟ หลากสีสัน คนเดินเท้าจำนวนมากเดินไปมา นี่คือคำสั่งที่ AI ได้รับแล้วมันจะทำการประมวลผลในระบบ Database ที่มีจำนวนมหาศาลแล้วก็ประมวลผลออกมาเป็นตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับน่าทึ่งมากๆเลยนะครับและมันจะปฏิวัติวงการทั้งหมดนะครับ แล้ว คนที่ต้องพัฒนาทักษะนะครับต้องปรับตัวด่วนเลยนะครับและนี่ก็คือเป็นตัววิดีโอของแมมมอสนะครับมันจำลองเหตุการณ์ว่าแมมมอสกำลังเดินอยู่นะครับแมมมอส ขน ปุยนะครับขนาดยักษ์หลายตัวเข้ามาใกล้ทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยหิมะนะครับขนยาวของพวกมันปลิวตามสายลมเบาๆขณะเดิน นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับนี่ก็คือการประมวลผลสร้างเป็นระบบวิดีโอขึ้นมานะครับซึ่งมันปฏิวัติวงการทั้งหมดเลยเมื่อก่อนต้องตัดต่อต้องใช้เอฟเฟกต์เยอะเลยนะครับกว่าจะทำอย่างนี้ได้นะครับตอนนี้ใช้คำสั่งออกไปใช้เวลาไม่มากเลยมันจะ render ออกมาเลยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างภาพยนตร์นะครับผจญภัยของ ชายอวกาศยุค30 ปีนะครับอายุประมาณ30 ปีสวมหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ถักไหมพรมสีแดงท้องฟ้าสีครามทะเลทรายเกลือนะครับเป็น South Sea นะครับแล้ว สไตล์ภาพยนตร์ถ่ายด้วยฟิล์ม35 มิลลิเมตร สีสันสดใส ก็ออกมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ และยังมีนวัตกรรมที่ก้าวไปเร็วมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องยกทักษะเราด่วนนะครับเดี๋ยวโค้ชจะไกด์ทางให้ว่าเราควรจะเดินเกมยังไงในการพัฒนาทักษะของเราไปจับเม็ดเงินผ่านระบบออนไลน์นะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะให้เห็นภาพรวมนะครับในการที่ AI เนี่ยนะครับเข้ามาสร้างกระบวนการนะครับในระบบ Sales Process แล้ว จะทำงานร่วมกับ skill ของมนุษย์ยังไงนะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องรู้คำสั่งที่ป้อนเข้าไปให้ AI ทำงานอย่างแม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราต้องศึกษาทำความเข้าใจในการยกระดับนะครับ แล้วก็ป้อนคำสั่งที่ถูกต้องนะครับใช้งานเป็นรู้วิธีการที่จะใช้งานเครื่องมือพวก AI พวกนี้ให้เป็นนะครับ แล้วท่านจะยกระดับไปทำเงินอีกสเกลหนึ่งเลยนะครับ มันจะต่างจากคนไม่รู้เลยนะครับ ซึ่งคนไม่รู้ยังใช้ทักษะเดิมในโลกธุรกิจยุคเก่าอยู่ ซึ่งมันจะติดปัญหาเยอะมากนะครับ จนเขาก็แปลกใจว่าทำไมเงินที่เขาได้เงินเดือนที่เขาได้ทำไมมันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอนาคตของ AI นะครับ เราจะ ทำให้เกิดการขับเคลื่อนในระบบการขายผ่านระบบออนไลน์นะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจากเมื่อก่อนเนี่ยมันยังซับซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้น sales process นะครับ เดี๋ยวก็จะให้เห็นภาพว่ามันจะง่ายขึ้นยังไงนะครับ ปกติ sales funnel นะครับ มันจะมีองค์ประกอบในการที่จะดึง traffic เข้ามา แล้ว traffic ตัวนั้นนะครับ มันต้องผ่านกระบวนการนะครับ อย่างน้อย landing page นะครับ กรองคนเข้ามา แล้ว landing page ตัวนั้นมันจะมีตัวระบบ opt in ตัวอีเมลนะครับ เชื่อมต่อเพื่อจะยิงตัวเมลอัตโนมัติกลับไป เพราะคนที่สนใจเข้ามานะครับ มีผลในการที่จะรับข้อมูลนะครับ ต่อเนื่องจาก Product สินค้า Service บริการต่างๆนะครับ นี่คือระบบที่ใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อระบบ Bridge Page คือเชื่อมต่อไปยัง Product หากเป็น Affiliate เราก็ไม่จำเป็นต้องมี Product เป็นของตัวเอง เชื่อมต่อไปยัง Vendor อีกรายหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ จับมือเป็นพันธมิตรว่าเราจะได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับ นั่นคือผ่านระบบ Bridge Page เชื่อมต่อไปยัง Vendor Vendor รายนั้นนะครับ เมื่อรับไม้ต่อจากตัวข้อมูลที่เราส่งนะครับ ผ่าน Affiliate Link ของเรานะครับ เขาจะรู้ทันทีเลยว่ามาจากคนคนนี้ และหากปิดการขายคือ Check Out Page ถึงจุดนี้เมื่อไหร่ แล้วเกิดการตัดเงินขึ้นมานะครับ จ่ายเงินชำระเงินนะครับ เราก็ได้เปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นทันที นี่คือระบบที่ใช้ปัจจุบันนะครับ ดังนั้นตัวกระบวนการ AI วิดีโอมันจะเข้ามาดึง traffic นะครับข้างบนนะครับได้ง่ายยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เราดึงจากกระบวนการของวิดีโอนะครับ สร้างตัวระบบวิดีโอของ YouTube นะครับในช่องต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วดึง traffic เข้ามาโดยการทำตัวเนื้อหาคอนเทนต์วิดีโอนะครับตามสคริปต์ที่เรารู้เข้าใจใช้ AI ในการที่จะสร้างเช่นกันนะครับ แล้วสร้างเป็นระบบ Result ของวิดีโอขึ้นมานะครับ มันจะทำงานได้ง่ายเลยครับคนที่รู้นะครับ แต่ถ้าไม่รู้เนี่ยงงเลย ไม่รู้จะทำยังไง นะครับ นี่แหละคือข้อแตกต่างนะครับ ที่ใครจะจับเม็ดเงินได้มากกว่ากันในช่วง ระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว multiple universal income เนี่ยท่านต้องรู้ทักษะตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำเงินใน local แล้วนะครับ ท่านสามารถทำเงินเป็น US ดอลลาร์ได้ ท่านสามารถสร้างตัวระบบวิดีโอนะครับ ในลักษณะนี้ป้อนคำสั่งเข้าไปในตัวระบบของ AI นะครับ ซึ่งต้องฝึกกันตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็สร้างตัวระบบวิดีโอในช่องของท่าน ดึง traffic เข้ามาแต่ละ niche niche ก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่ท่านเจาะไปยกตัวอย่างเช่น health นะครับ wealth พวก make money online ต่างๆนะครับ พวก travel นะครับ พวก relation ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวนะครับ แล้วก็เทคโนโลยี gadget ต่างๆนะครับfinance นะครับ financial นะครับ เรื่องระบบการเงินนะครับ พวกนี้คนให้ความสนใจสูงนะครับ ดึงเข้ามาในระบบ Sales Funnel ที่เป็น multiple channel เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่ง AI ทำได้อย่างนี้นะครับ ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่รู้เป็นแต้มต่อทันทีเลยนะครับ ท่านจะกระโดดไปอีก step หนึ่งเลย เพราะ skill ท่านถูกยกขึ้นแล้วว่าเอ๊ะจะทำยังไง สร้าง AI ขึ้นมาได้ยังไง สร้างวิดีโอขึ้นมายังไงอ๋อสร้างระบบ sales process ขึ้นมาอ๋อเขาไปจับเงินกันตรงนี้เหรอ แต่ถ้าคนที่ไม่รู้ งงเลยครับ งงงกับตัวเทคโนโลยีรุ่นเก่าว่าอ๋อถ้าจะหาเงินก็ต้องไปเปิดร้านน่ะมุมถนนไหนอ่ะนะครับ แล้วไปต้องเปิดร้านคนที่ชอบกาแฟเปิดร้านกาแฟพอดีกันต้องลงทุนต้องโอ้โหอีกเยอะแยะมากมายกว่าจะคืนทุน กว่าจะกำไรพอดีครับ ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแต้มต่อนะครับ โลกยุคดิจิตอลสำคัญมากนะครับ New Economy ต่อไปนะครับ Digital Economy นะครับ ตรงนี้ท่านจะหนีไม่พ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการ revolution ของมันนะครับ เดี๋ยวโค้ชได้เห็นภาพตั้งแต่เริ่มต้นเลย ปี 1900 นะครับ ถึง 1950 เนี่ยเป็นยุคอุตสาหกรรมนะครับ ยุคอุตสาหกรรมเก่าโอ้เร่งผลิตกันเยอะเลยนะครับนักศึกษาจบใหม่ป้อนเข้าโรงงานอุตสาหกรรม ป้อนเข้าโรงงานอุตสาหกรรมนะครับตำแหน่งหน้าที่ก็อยู่ในโรงงานการคุมสายพานการผลิตคุมโน่นคุมนี่นะครับ ทุกอย่างอยู่ในโรงงานเพื่อที่จะผลิต mass production ออกมา นั่นคือยุค 1900 ถึง 1950 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มที่จะกระจายสินค้าเพราะของมันโอผลิตออกมาเยอะแล้วนะครับ ก็เริ่มบริหารจัดการตัวคลังสินค้ากระจายสินค้า distribution ต่างๆนะครับ ปี 1950 ถึง 1990 ตรงนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นมากระจายออกไปเยอะมากนะครับ หลังจากนั้นอินเทอร์เน็ตเริ่มฟอร์มตัวขึ้นมานะครับ ปี 1990 ถึง 2010 ตรงนี้นะครับอินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามาแล้วนะครับทำให้มีการสื่อสารเชื่อมโยงระบบอีคอมเมิร์ซต่างๆ เริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น Data มันเริ่มจัดเก็บ พอ Data เริ่มจัดเก็บนะครับก็เริ่มมีการเอา Data ตัวนั้นเนี่ยมาใช้งาน เพราะฉะนั้นมันก็จะเปิดเป็นในลักษณะของเรารู้ว่า demographic เป็นยังไง ลูกค้าเป็นกลุ่มไหน คนเป็นอายุเท่าไหร่ ประเภทผู้หญิงผู้ชายอยู่ที่ไหนยังไงตำแหน่งต่างๆเนี่ยเริ่มรู้ทำความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นพวก Uber พวก Grab พวก Lazada Shopee นะครับ มันก็เริ่มฟอร์มตัวขึ้นมาในตัวนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรากำลังจะอยู่ในรอยต่อที่กำลังเคลื่อนตัวจากปี 2024 ขึ้นไปนะครับ เป็น Data Prediction Data Prediction ตัวนี้นะครับเป็น Business Model ที่เขาใช้ตัว AI ในการที่จะประมวลผลข้อมูล Big Data Data จำนวนมหาศาลนะครับทั่วโลกเลยนะครับถูกประมวลผล ว่าถ้าเราจะสร้างวิดีโออย่างเงี้ยนะครับแมมมอสเดินบน หิมะอย่างเงี้ยนะครับ หรือผู้หญิงเดินในถนนโตเกียวนะครับเป็นลักษณะนี้มันจะเริ่มประมวลผลจากข้อมูล Data ที่จำนวนมหาศาลและ predict ว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้ ออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นการทดลองเยอะมากนะครับ แต่ปีนี้ เขา เอาจริงแล้วใช้จริงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับ มันกำลังจะเปลี่ยนแปลง มันจะกระทบกับเม็ดเงิน จำนวนมากแน่นอนนะครับ และเงินในกระเป๋าของท่านนะครับ หากไม่เปลี่ยนแปลง โอ้ผมว่า โค้ชว่ามีปัญหาเดือดร้อนแน่นอนนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่ปีที่ ผลิตสินค้านะครับ ยุคอุตสาหกรรม 1.0 2.0 เนี่ย ปี 1900 ถึง 1950 นะครับ เริ่มผลิต manual ภาคการเกษตร ภาคอุตสาหกรรมนะครับ ยังอยู่ในส่วนของช่วงปีนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า Distribution Market Business Model นะครับ ปี 1950 ถึง 1990 ตรงนี้นะครับ มันจะมีสื่อทั้งทีวี ทั้งหนังสือพิมพ์เป็นยุคเก่านะครับ ทุกอย่างจะเข้าโฆษณาทีวีโอ้โห มันจ่ายแพงมากเลยครับ เป็นแสนๆนะครับกว่าจะโฆษณา product ได้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันก็ยังไม่มีนะครับ เริ่มที่จะมีการฟอร์มตัวในลักษณะการโฆษณาผ่านทีวี วิทยุหนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็เริ่มที่จะ fade ออกไปเรื่อยๆ เมื่อมีกระบวนการในการที่จะ เอารายละเอียดพวกนี้นะครับ ธุรกิจพวกนี้นะครับเข้ามาผสมผสาน เพราะว่ามันยังเป็นธุรกิจแบบเก่าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการผลิตเยอะๆนะครับ การให้บริการ service เดิมๆ เปิดร้านต้องหามุม location ดีๆนะครับ การ service ทำความสะอาดนะครับ การเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับ พวกนี้เนี่ยอยู่ใน Old Business Model อยู่ นะครับ พอมีอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ ตรงนี้ระบบ e-commerce เริ่มทำงานของที่ผลิตอยู่นะครับ เขาต้องการระบายออกให้เร็วมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการสื่อสารผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ก็เลยมีตัวระบบ e-commerce ออกมา ซึ่งตรงนี้จะเริ่มมีการช้อปปิ้งออนไลน์บ้างละ Shopee Lazada นะครับ Amazon นะครับ เริ่มที่จะเก็บข้อมูล Data ตรงนี้นะครับ ในปี 1990 ถึง 2010 นะครับ หลังจากนั้น Data มันถูกสะสมมากนะครับ มันถูกสะสมจน ตัวระบบนะครับคนเนี่ยคำนวณ manual เนี่ยมันยุ่งยากลำบากแล้วโอ้โหมี error จากคนเพราะคนมันมีศักยภาพอยู่จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นระบบ Data Driven ก็คือ Customer Obsession เนี่ยเริ่มเข้ามานะครับเขาก็จะรู้ demographic ว่ากลุ่มไหนต้องการอะไรยังไงนะครับเข้ามาในช่วง 2010 ถึง 2024 นะครับ แต่นะครับช่วงนี้นะครับก็จะมีการเกิดนะครับ ตัว business เช่น ยกตัวอย่างเช่น Uber Grab Facebook Lazada Shopee YouTube นะครับเริ่มที่จะ advance ขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงนี้นะครับ และ ปี 2024 นี้เป็นต้นไปนะครับ จับตาดูดีๆนะครับ AI จะเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ เพราะเป็น Data Prediction นะเริ่มคาดการณ์แล้วจากข้อมูลจำนวนมหาศาลเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการ predict นะครับมันจะแม่นยำมากขึ้นว่าต้องเป็นอย่างเงี้ย หากทำวิดีโอผู้หญิงเดินในโตเกียวมันต้องเดินอย่างเงี้ย ใส่ชุดอย่างเงี้ย แล้วก็ภาพอย่างเงี้ย render มาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนทำไม่ได้นะครับ เมื่อก่อน เขียน prompt กันไปมานะครับ แล้วก็ตอบโต้กันว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นจุดแรก ๆนะครับ แต่มัน ก้าวกระโดดเร็วมากๆเลย ถ้าเป็นกราฟก็เริ่มชันขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนเป็น exponential ขึ้นไปแบบมี curve หน่อย แต่ตอนนี้เริ่มที่จะเป็นเส้นตรงแบบชันนะ เร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนยกตัวอย่าง เช่น การเขียนหนังสือเมื่อก่อนใช้เวลา 5 เดือน 6 เดือนนะครับ หรือบางเล่มเป็นปีเลยกว่าจะเขียนเสร็จ แต่ตอนนี้ชั่วโมงเดียวเขียนคำสั่งเข้าไปให้ AI มันจัดการเขียนหนังสือทั้งเล่มเลยครับออกมา นี่คือเวลาส่วนต่างแล้วคนรุ่นเก่าเนี่ยกว่าจะเขียนได้ตรงนั้นโอ้โหใช้เวลาเป็นเดือนเดือนปีๆนะครับ มันหากมาเทียบกันแล้วมันแข่งไม่ได้ กับตัว AI ที่เขียนออกมานะครับใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวแล้วเวลาส่วนต่างตรงนั้นนั่นแหละครับคือข้อได้เปรียบ ในการที่เราจะนำข้อได้เปรียบตรงนี้เนี่ยไปใช้งานนะครับ เพื่อสร้างตัวบริบทการเชื่อมต่ออื่นๆเข้ามา ซึ่งมันจะต่างจากคนที่ยังไม่รู้เลยตรงจุดนี้นะครับ มันจะเสียเปรียบกันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Business Model ตัวนี้นะครับ มันจะเริ่มรุนแรงแล้วก็ขับเคลื่อนเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือน chatgpt ตัว Sora ที่เปิดมาแล้ว เปิดตัวมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้การใช้ prompt เนี่ยจะแม่นยำมากยิ่งขึ้น และแน่นอนค่ายอื่นเนี่ย ก็ต้องสู้เหมือนกันนะครับ ไม่งั้นเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องสู้ให้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำ R&D นะครับของแต่ละค่ายนะครับ ซุ่มทำอยู่นะครับ บางตัวยังไม่เปิดออกมานะครับ ถ้าเปิดออกมาท่านจะว้าวมากกว่านี้นะครับ แต่ท่านก็ต้องใช้งานมันให้เป็น เพื่อให้เกิดเม็ดเงินขึ้นมา ไม่ใช่รอว้าวอย่างเดียวเห็นนะครับ นี่ก็คือกระบวนการที่เราต้องทำความเข้าใจว่าเราจะสร้างตัว multiple universal income ได้ยังไง โดยใช้ตัวเทคโนโลยี AI พวกนี้เข้ามาผสมผสานในการที่จะสร้างตัวระบบวิดีโอผ่านตัวระบบ Sales Funnel เข้ามานะครับ ยกตัวอย่างนะครับตัว business model ที่ได้ประสิทธิภาพสูงนะครับและอนาคตมันจะเคลื่อนตัวไปตรงจุดนั้นก็คือว่าตัวระบบ ecosystem นะครับ บริษัทที่เป็นตัวอย่างนะครับระบบ ecosystem ได้ดีก็คือตัว Apple นะครับ Apple มีทั้งคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ มีทั้งตัวระบบ App Store นะครับแล้วก็ตัวมือถือ Apple Watch นะครับแล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ Apple นี่มีระบบนิเวศของตัวเองในการ cross ไปมาในการที่จะซื้อ product พวกนี้นะครับแล้วหากคนที่เข้ามาตัวระบบ Apple ก็ต้องใช้ตัวแอปพลิเคชันของ Apple ต้องใช้อุปกรณ์ของ Apple เห็นไหมครับมันจะ cross มาในระบบนิเวศของ Apple เองนะครับนี่คือลักษณะของ Ecosystem นะครับ Apple ทำเงินได้1,700,000 บาทต่อ 10 วินาทีนะครับ เห็นไหมครับมันแตกต่างกับ Business Model เดิม ที่มันต้องใช้ตัวระบบ ฮาร์ดแวร์ใช้ระบบคนระบบ Physical Product นะครับที่มีความ Error สูงมากนะครับแล้วก็สิ้นเปลืองต้นทุนจำนวนมหาศาลนะครับแต่โมเดลยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับ และลักษณะเดียวกัน Google นะครับก็จะมีระบบนิเวศของ Google อีกเหมือนกันยกตัวอย่างเช่น Google Map นะครับตัวระบบอีเมลตัว Gmail นะครับแล้วก็ระบบ Search Engine ของ Google ระบบตัว Cloud Base ของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้น Google ก็จะมีระบบนิเวศในลักษณะในรูปแบบของ Google นะครับซึ่งทำเงินได้ประมาณ 600,000 บาทต่อ 10 วินาที นี่คือ Ecosystem นะครับที่มันจะกำลังขับเคลื่อนไปแนวนั้นคำถามก็คือ คนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางที่มีกับดักอยู่ตอนนี้นะครับ หากเราไม่เปลี่ยน skill นะครับยังใช้ skill แบบเดิมอยู่เราจะเอาทันไหมครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปนะครับเราก็ต้องปรับตัวนะครับเราจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับ คนยุคเก่านะครับ สถิติทำงานนะครับอยู่ที่ได้แค่10 สตางค์ต่อ10 วินาทีแค่นั้นเอง และจะมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะครับการลดลงเรื่อยๆนี่คือไงอาจจะตกงานก็ได้ AI เข้ามาแทนบอกคุณไม่มี ประโยชน์แล้วตอนนี้ AI ทำได้หมดแล้วนะครับอะไรที่ทำงานซ้ำๆ AI ทำได้หมดครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยก skill ของเราในการที่จะประยุกต์ใช้ AI ในการที่จะขยับไปอีกระดับหนึ่งให้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยเดือดร้อนเยอะมากเลยนะครับ เอาละครับการอัปเดต skill ตอนนี้ โค้ชวางพื้นฐานไว้ตัวระบบ Automate Income นะครับระบบ Task นะครับและกำลังเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ Universal Base Income นะครับตัวระบบ Master Skill Hub ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยให้ท่านยกระดับ skill ของท่านเนี่ยไปอีกระดับในการเข้าควบคุม AI อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ก็คือเม็ดเงินในกระเป๋าของท่านเนี่ยมันทวีขึ้นนะครับรวดเร็วตามศักยภาพของ AI ด้วยนะครับสำคัญนะครับ ดังนั้นการทำงานต่อไปยุคต่อไปก็คือมันจะเป็น remote work อะท่านไปอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้ทำงาน work from home ก็ได้ทำงานจากรีสอร์ทก็ได้ไปอยู่ที่ชายหาดไปอยู่ที่ พักร้อนหรือไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวเงินมันก็ต้องไหลเข้ามาแบบอัตโนมัติ นี่ก็คือการที่เราต้อง upgrade skill เราให้ได้นะครับ ไม่งั้นเราจะจมอยู่กับตัว old business model ซึ่งมันขับเคลื่อนไม่ได้เลยนะครับกับตัว base ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น world class เทคโนโลยีมันจะเข้าถึงผู้คนทำไมครับ ง่ายมากขึ้น นะครับ คนอาจจะใช้คนไม่กี่คนนะครับ หรือทำงานเพียงหนึ่งคน แต่ใช้ระบบมันสมองของคนทั่วโลกเป็นพันคนเป็นล้านคนนะครับ เป็น10 ล้านคนนะครับ ที่ประมวลผลในระบบ Database แล้วขับเคลื่อนการประมวลผลด้วย AI ตรงนี้จะทำงานได้แม่นยำสูงมาก และแม่นยำมากกว่าในระบบยุคเก่าๆที่มันใช้คนไม่กี่คนประชุมกัน 5 คน 10 คนนะครับ ระบบมันสมองมันก็ไม่แค่ 5 คน 10 คนนั้น แต่ตอนนี้เรากำลังทำงานกับระบบ Big Data นะครับ ที่มันมีมันสมองของมนุษย์ ทั่วโลกเข้ามารวมศูนย์กัน แล้วประมวลผลด้วยระบบ AI อยู่ในนั้นนะครับ มันจะเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อกับคนเก่งๆทั่วโลกจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยท่านจะไปเหนือกว่าผู้คนอีกมากเลยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องพัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นการ rebuild skill ใหม่ จากของเดิมบอกโค้ชมี skill แบบเดิม อันนี้ไม่รู้เลยจะใส่คำสั่ง prompt ยังไงนะครับ ต้องทำใหม่ ต้อง ศึกษากันใหม่ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นระบบ Task จะช่วยท่านได้นะครับในการอัปเกรดตรงนี้เนี่ยจาก reskill แล้วก็ up skill ขึ้นให้ได้นะครับ เมื่อก่อนทำงานเป็นรายเดือนเงินเดือนนะครับ วันไหนไม่ไปเขาก็ตัดเงินนะครับ แต่ทำยังไงให้ เงินมันไหลเข้าแบบ auto ล่ะ ทำยังไงให้เม็ดเงินท่านไปท่องเที่ยวที่อื่น ท่านไปอยู่ที่อื่น ท่านไป ทำกิจกรรมอย่างอื่น เงินมันก็ยังคงไหลอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นศาสตร์วิชานะครับ ในการที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ยิ่งมี AI ยิ่งดีครับ แต่ถ้าเรายังไม่ปรับ skill เราจะตกใจกับ AI มาก แล้วเราจะตื่นผวากับ AI มาก โอ้เราจะโดนไล่ออกเมื่อไหร่ เราจะถูก replace ออกเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้อง up skill ด่วนนะครับ แล้วก็พอท่านเห็น skill ตรงนี้ท่านจะโหยิ้มเลยบอกโหอย่างนี้ดีไหมดีมากเลยในการที่จะทำให้เกิดเม็ดเงินสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น multiple universal income นะครับจำเป็นนะครับ ท่านต้องรู้ศาสตร์วิชาตัวนี้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากเรือสำเภายุคโบราณ ท่านต้องกระโดดขึ้นมาเป็นเรือยุคใหม่แล้วครับ ระบบ TASK นะครับจะช่วยท่านตรงนั้นนะครับในการที่จะขับเคลื่อนไปหน้าด้วย AI นะครับสำคัญมากๆในการเปลี่ยนวิถีตรงนี้นะครับ หากท่านต้องการที่จะ ปรับตัวนะครับ แล้วก็ทำเม็ดเงินนะครับในลักษณะแบบ auto เข้ามานะครับ up skill ด่วนเลยครับ เข้ามาที่ Line @พิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ เราจะฝึกกันตรงนี้นะครับ ด่วนเลยครับ หากท่านยังนิ่งเฉยนะครับ โลกมันจะปรับเปลี่ยนเราไปอีกกลุ่มหนึ่งทันทีนะครับ แล้วมันจะขยับตัว เร็วขึ้นมากๆ จะทิ้งห่างแก็บตรงนี้นะครับ เร็วมากทำให้รายได้ของเราเนี่ยมันจะเริ่มน้อยลงไปอย่างมีนัยสำคัญสูงมากเลยนะครับ เข้าที่ไลน์แอดพิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ วันนี้ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ ต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ